ยาบ้า หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน เม็ด ปืน เอ็ม สิบหก พร้อมกับเครื่องกระสุน หนึ่งร้อยสิบห้า นัด เป็นของกลางที่ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรขอนแก่นตรวจยึดได้นะครับ หลังจากที่ตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่งในหมู่บ้านจัดสรรตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองขอนแก่นก็พบนาย วุฒิพงษ์แก้วศรีนวลชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจค้นเนี่ยก่อนไปพบปืน เอ็ม สิบหก พร้อมกับเครื่องกระสุนปืนด้วย จากการสืบสวนขยายผลเนี่ยพบว่านายวุฒิพงษ์เนี่ยซุกซ่อนยาบ้าไว้ที่บ้านพักในจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยเข้าไปตรวจค้นแล้วก็พบของกลางดังกล่าว ได้อายัดของกลางทำบันทึกตรวจยึดที่สถานีตำรวจภูธรห้วยเม็ก ส่วนอาวุธปืนสงครามนะครับก็อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลหาแหล่งที่มาเพื่อปราบปรามการค้าอาวุธนะฮะ แล้วตำรวจภูธรนาคาอุดรธานีนะครับเขานำกำลังตำรวจกว่าสิบนายนะครับ เข้าไปควบคุมตัวนายอัครพลนาตา นายภูมิยศทองรัตน์และนายธวัชชัยศรีรักษา ทำแผนประกอบคำรับสารภาพบริเวณที่ทางพาดรถไฟ หนองแด่บ้านดงเจริญถนนมิตรภาพอุดรธานีหนองคาย หลังพบรถยนต์ต้องสงสัยขับมาจอดที่บริเวณป้ายเตือนระหว่างทางพาดรถไฟ ก่อนที่จะนำกระสอบปุ๋ยเนี่ยลงมาจากรถนะครับแล้วก็มาวางที่เสาป้ายแล้วก็ขับรถออกไปอย่างรวดเร็วนะครับ
ค่ะพอเห็นแบบนี้นะคะทางตำรวจก็เลยเข้าไปตรวจสอบหน่อยค่ะพบว่ามียาบ้าจำนวนมากนะคะแล้วก็ทำการดักซุ่มรอกระทั่งพบผู้ต้องหาทั้งสามคนค่ะขับรถกระบะมาจอดบริเวณที่พบของกลางทางเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าจับกลุ่มนะคะจากการตรวจสอบค่ะพบว่ามียาบ้า สองแสน เม็ดทั้งสามคนรับสารภาพนะคะว่ารับจ้างครั้งละ ห้าพัน บาทเพื่อนำไปส่งให้กับลูกค้าและหลังจากนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็จะขยายผลหาผู้เกี่ยวข้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ